ชื่อช่วงว่าเรื่องผีเล่าที่ไหนก็ได้แนะนำตัวก่อนน้องชื่อว่ามึงแนะนำตัวสิน้องชื่อว่าอะไร
กาโต้กับกาฟิล
ผิดค่ะผิดค่ะกาโต้กับยูโร
ยูโร
ไหนมีเรื่องผีอะไรมาเล่าให้พี่ฟังเล่าสิ
เอาก่อนเลยว่าของผมอ่ะคือมันประสบการณ์ตรงครับ
อืม
มันเป็นวันนั้นอ่ะ เป็นวันที่ผมเข้าค่าย3 วัน 2 คืนครับ
อืม
คืนแรกอะ คือผมไม่ได้เจอกับตัวคือมีเพื่อนเจอพอคืนที่สองอ่ะมันเป็นคืนที่ผมอะเจอด้วยตัวเองคือตอนนั้นอ่ะผมนอนไม่หลับเพื่อนทุกคนหลับหมดแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วเหมือนกับว่าผมมันเป็นหน้าต่างไอ้หน้าต่างแบบมุ้งลวดอะไรเงี้ยผมก็เลยมองออกไป ตอนแรกก็ไม่มีอะไรครั้งแรก พอหันมาครั้งสองอ่ะเหมือนผมเจอคนอ่ะ เป็นผู้หญิงอ่ะยืนหลบอยู่หลังต้นไม้อ่ะ
อืม
เขาก็ยิ้มใส่อ่ะ
อืม
หรอยิ้มมาทางเราเหรอ
ใช่แล้วก็เดินเดินฟิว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 ไปเลยอ่ะ
เราเห็นลักษณะเขาเป็นยังไงอ่ะ
แบบ ผู้หญิงผมยาวๆดูเหมือนในหนังเลยอะแต่แบบแต่จริงๆนะมันเป็นผู้หญิงผมยาว
อืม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 
แต่เขาแวะไปแวะมาให้เราเห็นตั้งรู้เลยว่าตั้งใจให้เราเห็นเลยเหรอคนเดียวอย่างเงี้ย
ๆใช่ shelter นั้นหลับหลับกันหมดทุกคนแล้ว
ใช่
อืม
ก็คือผมหันไปเห็นพอดีไงคือ มองนอกหน้าต่างเห็นพอดีไง
อันนี้ก็คือเรื่องของน้องกาฟิล
ยูโรครับ
อ่ะไหนน้องกาฟิลเล่าซิ
ยูกลับ
อย่าโต๊ะ
โอเค
คือเรื่องผมมันอยู่ในโรงเรียนผมนี่แหละแต่คือผมอะไม่เคยเจอตรงๆนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องเล่าในโรงเรียนโรงเรียนผมเนี่ยมันก็อยู่มานานเนาะประมาณ100 ปี100 ปีกว่าแหละ
มึงอะไรบอกได้ปะ
แถวสามเสนและการชายล้วน
อืม
คือโรงเรียนเนี่ยสร้างมานานแล้วก็มีตึกหนึ่งอ่ะที่สร้างมาแบบคู่กับโรงเรียนเลยครับตั้งแต่แรกก็คือเขาเรียกกันว่าตึกแดงคือตึกเนี่ยข้างนอกมันเป็นสีแดงครับแบบรอบตึกเลยนะแล้วก็แบบเป็นตึกเรียนที่ใช้ตอนสมัยแรกๆแล้วก็คือพอลงผมมาเนี่ยก็รุ่นหลังๆแล้วเนาะก็มีตึกอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยตึกแดงเนี่ยก็ไม่ได้เรียนแล้วแล้วก็ข้างบนตึกแดงเนี่ยชั้นบนสุดเนี่ยมันจะมีหอบหุ่นขี้ผึ้งของบราเดอร์อยู่บราเดอร์
อืม
ว้าย
รุ่นเก่าๆของโรงเรียนครับคือบราเดอร์ครับเขาจะเป็นชุดสีขาวใช่ไหม
อืม
อืม
ชุดนักบวชเหมือนชุดนักบวช
แบบขาวทั้งตัวเลยใช่ชุดนักบวชมันก็มีคนเคยบอกว่าแบบเห็นชุดสีขาวเนี่ยเดินผ่านครับ ใช่แต่คือบราเดอร์จริงๆเขาไม่ได้อยู่ตึกนั้นเขาอยู่อีกตึกหนึ่งถ้าไปเจอตึกนั้นคือมันเหมือนแบบเป็นเรื่องเล่าอยู่แล้วว่าแบบมันเหมือนมีอยู่
มันมีอยู่นะแต่ว่ามึงเคยเห็น
อ่า
ใช่
ไหมอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะ
ว่าดวงใครจะได้เจอ
แล้วก็บางคนเนี่ยก็เคยเจอบราเดอร์สีดำสีดำก็คือเมื่อก่อนชุดบราเดอร์ยุคแรกๆเลยครับมันจะเป็นสีดำ
อ๋อ
สีดำ
แต่ถ้าเจอชุดสีดำเนี่ยคือไม่ใช่แน่นอนละไม่น่าบราเดอร์จริงๆแน่นอน
โอ้
เหมือนเป็นเรื่อง
เอา
แล้วเออแ
เล่าต่อๆกันมา
ใช่ใช่
ล้วรุ่นเราเคยมีคนได้เจอป่ะ
รุ่นผมน่าจะไม่มีเลย
อืมอันนี้ฉันไม่ได้เตรียมเรื่องมานะวันเนี้ยแต่ว่าฉันอะพอฟังเรื่องน้องอะ
อืม มีเรื่องเลย
กีฬาสีอะ
อืม
จะมีตึกตึกหนึ่งอะที่แบบที่จะมีแบบ รูปปั้นเขาเรียกว่าท่านพระครูอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
จะไปอยู่ตึกตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนโรงยิมอะข้างล่างจะเป็นลานกิจกรรมข้างบนอะเป็นโรงยิมแล้วตรงโรงยิมอะก็จะมีรูปปั้นอันเนี้ยหันหน้าออกนอกสนาม
อืม
แล้วนางลีดอะก็อยู่โรงเรียนกันไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องใช่ปะ เหมือนสแตนที่เขาวางเอาไว้อะ หันหน้าไปทางสนาม
อ่า
อีพวกคนที่เป็นครูสอนอ่ะอีพวกรุ่นพี่อ่ะก็จะนั่งอยู่ตรงสแตนแล้วหันหน้าเข้าไปทางสนาม
เออ
ส่วนอีเด็กๆอ่ะที่เป็น lead อ่ะก็จะยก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 เยอะอีนึงก็บอกเชิดเชิดหน้าขึ้นมาหน่อยเชิดหน่อยเชิดหน่อยนี่ก็เชิดเชิดอีกคนนึงก็ไม่ยอมเชิดก็เลยบอกเป็นอะไรบอกให้เชิดเชิดไปอย่างนั้นอีนี่ก็เลยว่าก็เลยบอกเพื่อนมึงบอกพี่เขาให้หน่อยดิ กูไม่กล้ามองอ่ะ
กูขนลุก
มันมีคนที่ไปอยู่รูปปั้นอ่ะยืนอยู่ตรงนั้น ทีเนี้ยทุกคนอ่ะก็บอกกันใช่ป่ะอีนั่นก็ยังไม่หันยังค้างอยู่ทุกคนพี่เพื่อนหนูอ่ะมันบอกว่ามันอยู่ตรงนั้นพวกอีลูกพวกรุ่นพี่ก็เดินมาไหนอยู่ตรงไหนก็มองไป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 คิดว่าอีเนี่ยเป็นเด็กแบบโกหกแบบไม่อยากจะซ้อมอยากจะหนีอะไรเงี้ยมองไปปุ๊บ
อืม
ทุกคนอ่ะกรี๊ดเป็นเสียงเดียวกันเลยเพราะว่าอยู่ดีๆคนที่อยู่ตรงนั้นอ่ะพออยู่ไกลๆอ่ะหน้าเจ๊กเล็กใช่ป่ะ หน้าลอยออกมาใหญ่ๆอ่ะมาอยู่ตรงนี้แล้วบอกออกไปอย่างเงี้ย
อีดอกน่ากลัวนี่น่ากลัวจริง นี่พี่มีหนึ่งเรื่อง
ยังไงมึงมีมามึงเรียนที่ไหนมึงเรียนที่ไหน
มีหนึ่งเรื่อง มีกูไม่ได้เรื่องโรงเรียนหรอกแต่ว่าสมัยมหาลัยก็เรียนเสร็จกับเพื่อนแล้วก็ไปกินส้มตำกันใช่ปะ
อ๋อเหรอ อืม
คือพี่อะไปบนที่ที่หนึ่งไว้แล้วก็จำไม่ได้ว่าตัวเองต้องไปแก้บนเสร็จแล้วเหมือนว่ามันถึงกำหนดอะเหมือนจิตเรารู้สึกว่าเราลืมอะไรบางอย่างไปอะเออแล้ววันนั้นอะนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยกูลืมไปแก้บนนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับเพื่อนว่ามึงวันนี้กูรู้สึกแบบไม่สบายตัวเลยอะเหมือนแบบมีคนตามกูตลอดเวลากำลังกินข้าวเหนียวส้มตำกันอยู่เออกินข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำกันอยู่เหมือนมีคนตามแบบมีคนมองตลอดเวลาเลยอะมันมีแบบเงาผู้ชายสีดำๆมองพี่อยู่ข้างหลังแล้วพี่ก็หันไปแบบตอนหันไปเขาก็หายไปเว้ย แล้วพี่ก็มึงกูรู้สึกแบบนั้นจริงๆว่ามันมีคนอยู่ข้างหลังกูแล้วพี่ก็หันไปอีก เพื่อนมันก็เลยบอกว่ามึงข้าวเหนียวดำติดหางตาม
<laughs> อย่าไปแดกส้มตำได้เป้ล่าแต่เนี่ยมีเรื่องที่แบบชอบเล่าตามที่ต่างๆอ่ะไม่เล่าเรื่องนั้น
โอ เออ
มีที่มหาลัยเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่เรื่องของกูแต่กูกลับมาแต่กูมาที่ห้องตอนเช้าอ่ะเพื่อนกูแบบเมาเรื่องนี้กันเยอะมากคือมหาลัยกูมันจะหลุดจากถนนเส้นใหญ่ไปเยอะมากอ่ะอารมณ์เหมือนแบบ
เออ อืมอืม อืม
เป็นเมืองอีกเมืองนึงเลยที่แบบว่ามึงต้องเป็นคนนอกคนในอ่ะ
เออ
วิธีการเข้าคือถนนเส้นใหญ่ตรงไปนครนายกใช่ป่ะแล้วจะเลี้ยวเข้าคลองหกกูใช่ป่ะมันจะมีศาลอาญา มันจะมีศาลอะศาลประจำเทศบาลอะไรเนี้ยแล้วก็จะมีทางโค้งอีทางโค้งเนี้ยไม่มีอะไรกั้นเลยมึง
เออ
ไม่มีอะไรกั้นแล้วตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนประตูน้ำอะที่เขาจะเปิดปิดน้ำเข้าออกเนี้ย แล้วกูอะเวลาจะไปเข้ากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยจะนั่งรถสาย538แล้วก็จะเห็นแล้วว่าเดี๋ยวก็มีแบบรถร่วมกตัญญูอะมาแบบมา
มีอุบัติเหตุ
มีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยแล้วยุคนั้นอะโทรศัพท์อะมันเพิ่งจะมีให้แบบว่าเวลาเราขี้เกียจพิมพ์อะแล้วเราจะพูดกันอย่างนี้ใช่ปะ
อ๋อ เป็นข้อความเสียงความเสียง
ใช่ มึงอยู่ไหนแล้วมันก็จะพิมพ์มึงอยู่ไหนเหมือนทุกวันนี้นั่นแหละแต่ว่าตอนนั้นมันเพิ่งมีอีเพื่อนอะก็แบบฮิตเล่นกันเลยบอกว่า
อ่า อ่า
อีควายมันก็คืออีควายเฮ้ยมันตอบด้วยมันตอบด้วยมันเขียนให้ด้วยอ่ะก็เล่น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 กันใหญ่เลยสักพักก็บอกว่าอีสัตว์อีสัตว์อีเหี้ยอีเหี้ย
อ่า
ขึ้นอะไรรู้ป่ะอีสัตว์อีสัตว์อีเหี้ยอีเหี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยกูตายตรงนี้
ว้าย แซ่คนลุก
มึง อีพวกนั้นก็แบบเดี๋ยวก่อนนะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะกูก็เลยถามว่ามึง
เออ
มันคือตรงไหนที่มึงไปคือถนนเส้นไหนอะไรอย่างเงี้ยมันคือตรงกูจำได้ว่ามันตรงศาลตรงทางโค้งตรงประตูน้ำตรงนั้น
อืม อืม
ก็มาตรงนั้นน่ะก็ตายกันทุกเท่าไหร่คนเมามาตกปลาแล้วก็ตกคนนู้นคนนี้มาเลยร่วมกตัญญูกันมาอยู่เนืองๆ
มึงแล้วจังหวะมันพีคมันตกขากูแล้วกูตกใจ
<laughs> กูขอโทษ
อีเนี่ยกูสะดุ้งเลยอีเด้อ
มึงเวลาใครดูหนังผีกูไม่ได้อ่ะ
จะกินเหรอ
กูสะกิดไม่พอกูแบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> หมดยัง
มีอีกไหมมีอีกไหมเรื่องมีเรื่องผีที่โรงเรียนอย่างเงี้ย
มีอีกไหมมีอีกไหมมีเรื่องผีอีกไหม ไม่แล้วบรรยากาศตอนถ่ายทำมีอะไรแบบสนุกสนุกไหมมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวไหม
จริงๆบรรยากาศโรงเรียนมันก็น่ากลัวมาก
ก็น่ากลัวอยู่
ใช
แล้ว
แล้ว
เออเป็นไงอ่ะแบบต้องไป่ถ่ายในโรงเรียนจริงๆตอนกลางคืนอ่ะน่ากลัวไหม
ใช่
แล้วตึกนั้นมันเหมือนแบบมันไม่ได้ใช้แล้วด้วยนะ เก่ามาก
ใช่มันดูเป็นเด็กเก่า
หรอ
เก่ามาก
หรอ
มันเคยเป็นเหมือนมันเคยเป็นโรงเรียนมาก่อน แล้วมันก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้แล้วไอ้ห้องที่เราถ่ายอ่ะเซตอ่ะก็คือส่วนเซตใช่ปะ
อืม
มันก็เซตเหมือนมากอยู่แล้วอ่ะแต่ในระหว่างทางการเดินอ่ะทั้งห้องน้ำเอ่ยนึกออกปะกลัวคาบกูมอง
เพราะมันคือบรรยากาศจริงใช่ป่ะ
ใช่คือเขามันเป็นโรงเรียนที่ไม่ได้ใช้อ่ะจนไอ้คาบพวกท่อระบายน้ำไอ้พวกที่
มันเป็นคราบ
มันคาบออกมาเป็นคนอ่ะมันคือมันถ้าจินตนาการมันก็ไม่ไหวอยู่แล้วไง
อืม เออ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 
ฝาแบบโรงเรียนอ่ะมันเป็นแบบเพดานอ่ะมัน
อืมอืม
ลอกออกมาแล้วอ่ะ
ใช่แบบเบอร์นั้นน่ะ
อืมอืมอืมเออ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 ่
ใช
อันนี้คือเล่นหนังผีเรื่องแรกเลยป่ะครั้งแรกเลยป่ะของเราสองคนอะ
ครับ ใช่
ๆเรื่องแรกครับ
เหรอ
เรื่องแรก
เรื่องแรก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เลย
มัน
สนุก
ใช่มันสนุกอยู่แล้ว
สนุกนะแล้วก็แบบบางฉากก็รู้สึกว่าแบบเออมีอินไปด้วยนะ
อินดิเพราะว่าไอเนี่ยได้เลือดเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ไม่
ทำไมอ่ะ
มันไม่เชิงว่าเลื่อยครับคือมันโดนแบบบานประตูอะทับขาแบบงับไปเลยอะ
คือมันเป็นฉากที่แบบต้องวิ่ง
วิ่งหนี
หนีวิ่งหนี
วิ่งหนีใช่แล้วทีเนี้ยไอ้บานที่พับที่มันเป็นเหล็กอะครับมันดึงออกมาเราต้องวิ่งให้ทันไงแต่ว่ามันพลาดนิดนึง
เหล็กอะ ใช่ ใช่ พลาด
อ่ะทีนี้พี่ถาม character หน่อยเราสองคนเล่นเป็นใครอะไรยังไงในเรื่องบ้าง
ในเรื่องนะครับผมก็จะชื่อทิม
อืม
ทิมเนี่ยก็จะมีความที่แบบเป็นผู้นำเป็นแบบคนชอบวางแผนแล้วก็คนที่แบบอาจจะแบบ tricky นิดนึงครับกวนตีนอะไรหน่อยอ่าใช่
เออเออเออ
ถ้ามึงจะกวนตีนมึงไม่ต้องทิกกี้มึงกวนตีนเลยเออ
ก็กันติเลย
พูดให้มันดูดีนิดนึง
ครับครับ
ตรงไหมตรงกับตัวเราไหม
ตรงนะครับเพราะผมก็กวนตีน
เออมันชี้มึงเหรอ
มึงกวนตีนค่ะ
นั่นผมกวนตีนไงพี่ผมกวนตีน
เหรอ อ่ะเราล่ะ
ก็เล่นเป็นปิ๊งครับปิ๊งเนี่ยก็จะมี
อืม
character ที่แบบว่าผมว่ามันออกโก๊ะ
อืม
ซื่อๆแต่ว่าเป็นคนที่แบบประดิษฐ์ของเก่งมากแต่ว่าของที่ประดิษฐ์เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในทางที่ไม่ดี
โอเค
เอาไปแกล้งคนอื่นมากกว่าใช่
คือ character แบบเหมาะเลยอ่ะ
มันก็จะมีแก๊งในแก๊งเรามันจะมีคนแบบเนี้ยคนหนึ่งอะเนาะที่แบบ
ใช่
จังหวะพี่
ชอบอยากจะทำอะไรอะเออ
อืม
ใช่
เออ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 
ใช่แต่แล้วก็จะเป็นคนที่แบบตามเพื่อนตลอดอ่ะเอาแบบเอาไงเอากันวะก็ตามแบบตาม
อ่
ใช่ อันนี้แบบ
ทีม
า
ว่าหัวโจกอันนี้แบบว่าคนตามผู้
ใช่ ใช่เป็นผู้ตามใช่
เออในเรื่องเวลาพี่ปอเขาเข้าบทแบบครูดุเงี้ยเขาดูแบบน่ากลัวไหม
ตาม
น่ากลัวเนาะ
น่ากลัวมากครับแบบมีไม้ด้วยนะ
ไม้ด้วย
เออเออ
คือธรรมดาก็น่ากลัวอยู่แล้วถือไม้มานี่โอ้โห
ใช่
กูรอคำตอบแบบนี้แหละ
ไม่ชอบ ไม่ชอบตรงที่บอกว่าธรรมดาก็น่ากลัวอยู่แล้วคือมันบอกว่า
กูรอคำตอบแบบนี้
มันไม่ได้หนีไปไหนอ่ะมันอยู่ในอ่างเดิมที่คือน่ากลัว
ใช่ มันก็ดูน่ากลัวอยู่ดี
ใช่แล้วเวลาแบบบางทีอ่ะก่อนถ่ายอ่ะยังไม่ได้ถ่ายพี่ปิงปองเขาก็จะเข้า character ก่อนเลยอะถือไม้แบบดุมาก่อนเลยเอาอีกทีอ่ะ
ทำสมาธิไงมึงเรามันนักแสดงมืออาช
เราเป็นนักแสดงมือีอาชีพ
พ เอออ่ะให้น้องสองคนฝากบ้างดีกว่ามึง
อืม
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ Netflix ชื่อเรื่องว่า
School Tale The Series โรงเรียนผีมีอยู่ว่าครับ
อ่ะฝากติดตามหน่อยว่าจะได้ดูอะไรบ้างสำหรับเราสองคนจะได้เห็นเราทำอะไรในนั้นบ้างสนุกสนานยังไง
ก็เรื่องนี้จริงๆแบบมันครบรสครับมันมีทั้งแบบ comedy มันมีทั้งความหลอนมันมีแบบครบรสจริงๆครับต้องดูใช่ก็จริงก็อยากฝากตอนอื่นด้วยเพราะว่าเรื่องอื่นเนี่ย
อืมอืมอืม
น่าดูทุกเรื่องครับ
น่าดู
เออ
ใช่
กับเรื่องเราอีกเหรอ
ไม่เรื่องเราน่าดูที่สุด
ไม่เรื่องเราก็น่าดูไง
เรื่องเรามันน่าดูมึง
ใช่
เออ
คือมันมีทั้งหลอนทั้ง comedy
หลอน ดี้ใช่
ทั้งสดใสร่าเริง
เออ
มันเป็นอีกแนวหนึ่งเนาะแล้วก็มันก็มีหลายเรื่องด้วยในซีรีส์ของเรา
อืม
ใช่
มันก็จะแบบคนละรสคนละแบบแต่ของเราเนี่ยก็น่าจะเป็นตอนที่แปลกออกมาเหมือนกันจากคนอื่น
ใช่
อืม
แล้วก็จะมีแบบดารารับเชิญแน่นขนาดทั้งฟ้าทั่วฟ้าเมืองไทยมารวมกันที่ซีรีส์นี้
เอ อ
ใช่
ให้น้องๆทั้งสองคนฝากอีกครั้งหนึ่งซีรีส์เรื่องนี้สามารถดูได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ก็ดูได้ที่ทาง Netflix เลยนะครับฉายกว่า190ประเทศทั่วโลกเลย
ตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาเป็นต้นไปปล่อยพร้อมกันเลย 8 ตอน
อืม
เนาะโอเควันนี้ขอบคุณ3คนมากๆเลยนะคะแล้วไว้มีโอกาสเดี๋ยว
อืม
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่เดี๋ยวจะไปดูสัญญาว่าจะดูจริงๆเรื่องนี้น่าดูมาก
สนุกสนุกสนุก
จริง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 อ่ะฝากติดตามคุณด้วยนะคะใน Netflix 10 สิงหาคมนี้นะคะเจอกันวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดี
ับ
ครับ
ค่ะสวัสดีครับมาอยู่กับน้องๆเด็กๆ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ